สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาเรสกาโมโหครับ เชลซีโดนทีมชุดเด็กถล่ม ศูนย์สาม โอ้โห ฟังข่าวนี้แล้วเดือดแทนนะครับ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ รวมไปถึงเรื่องของพาลเมอร์กลับมาซ้อมแล้วโนนี่กลับมาซ้อมแล้วรอฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่เลยใครก็ตามนะครับที่กำลังหารถดีๆมาขับนะฮะแนะนำไปจัดนี่เลยครับ Suzuki Swift นะครับ ช่วงนี้นะก็มีแคมเปญ Swift You Up รับ SUZUKI WORRY FREE Program ฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษครับ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรีนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศได้เลยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia มาสู่โรงเรียนเป็น Offshore School ครับเหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นะครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ได้เลยครับเจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้ปีเตอร์โบ๊ทไปทัวร์สกูลโรงเรียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฝากนี่นะครับใครก็ตามที่กำลังหายาดมดีๆนะครับไปจัดยาดมสมุนไพรตาเฮงๆกันได้เลยครับนี่เลยนะครับใครสนใจ นี่สแกน คิว อาร์ Code ทางฝั่งขวามือได้เลยนะครับก็เป็นต้นตำรับยาดมสมุนไพรหอมยาวนานสูตรเฮงๆไม่ผสมน้ำหอมสังเคราะห์นะครับช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะเป็นหวัดคัดจมูกหรืออาการเมารถสามารถช่วยได้นะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับก็หลายคนก็คงคุ้นชื่อดีกับคำว่ากระเบนเหน็บฝากไปอุดหนุนยาดมสมุนไพรตาเฮงๆกันเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ฝากเกม Summoners War Rush ด้วยนะครับเกมดีภาพสวยเล่นสนุกนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้ช่วงนี้มีกิจกรรมแจกเสื้อเชลซีของแท้สี่ตัวนะครับเป็นชุดเหย้าสองชุดเยือนสองนะครับแค่เล่นเกมนี้ถึงด่าน Idol ห้าร้อยแคปหลักฐานและส่งหลักฐานมาที่ลิงก์ใน Google Form ของ Description คลิป YouTube คลิปนี้ของผมนะครับก็จะมีลุ้นรางวัลกันได้หมดเขตสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นะครับประกาศผู้โชคดีวันที่สี่เมษายนก็ตัวแทนที่เขาเอาเกมนี้เข้ามาในไทยเขาก็เป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับฝากไปอุดหนุนกันเต็มที่เลยนะ โอเคมาเริ่มข่าวสารกันครับแล้วก็ก่อนที่จะคุยเรื่องข่าวโอ้โหเมื่อวานนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยครับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยโอ้โหมันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเหมือนกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผมนี่ก็นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันก็นั่งติดตามข่าวสารคอยดูเพจว่าเฮ้ยมันมี after shock เกิดขึ้นตอนไหนกี่โมงมากี่ริกเตอร์นะครับโอ้โหผมว่าคนผมว่าคนไทยทั้งประเทศเมื่อวานช็อกกันแล้วก็ น่าจะมีเขาเรียกว่าไง น่าจะมีหลายๆคนที่ยังไม่สามารถ move on จากสภาพจิตใจตรงนี้ได้ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วกันนะครับ ขอให้ผ่านเรื่องนี้ไปกันได้นะครับ เรียกว่า เดือดจริงๆเมื่อวานนี้นะครับ สู้ๆทุกคนนะครับ พี่เรียกว่าเป็นกำลังใจให้เต็มที่เลยนะครับนะ โอเค มาเริ่มข่าวกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของ ผลสกอร์ที่มันช็อกเกินคาดนะครับ ตอนแรกที่ผมเห็นข่าวเนี้ย ผมก็ยังไม่รีบเชื่อทันทีนะครับ ที่มีข่าวบอกว่า ทีมเชลซีชุดใหญ่ อุ่นเครื่อง แพ้ เชลซี ยู ยี่สิบเอ็ด ที่มีอายุ สิบหก ปนมาหลายคน และแพ้ด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสาม นะครับ ตอนแรกที่เห็นข่าวเนี่ย ผมก็แบบ เฮ้ย จริงเหรอวะ และข่าวบอกว่า เอนโซ มาเรสกาโกรธจัดนะครับ สั่งยกเลิกการหยุดเมื่อวาน แล้วก็ให้มาซ้อมต่อทันที ตอนแรกก็ยังแบบ มันจะจริงปะวะ ชุดใหญ่เลยนะเว้ย แพ้ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่มี ยู สิบหก ผสมไปด้วย และไม่ได้แพ้แบบลูกเดียว แพ้ ศูนย์สาม มันจะจริงเหรอวะ สักพักเวลาผ่านไปครับ สรุปไม่ใช่ข่าวลือครับ ไซมอน จอห์นสัน นะครับ คนนี้ tier สอง จาก The Athletic ยู เค นะครับ ก็ความน่าเชื่อถือสูงพอสมควร เขาออกมา confirm นะครับว่าข่าวนี้จริง แล้วก็เอนโซ มาเรสกาโมโหจริง ตัดสินใจเช่นนี้เพราะว่าผิดหวังกับสิ่งที่ได้เห็นระหว่างการฝึกซ้อม นะ การแข่งแมตช์นี้แม้จะไม่ใช่แมตช์เต็ม เก้าสิบ นาทีนะครับ แต่ก็ถือว่าน่าผิดหวังมันคือชุดใหญ่เจอกับนักเตะจาก Academy แล้วก็กลุ่มดาวรุ่งเนี่ย โอ้โห เล่นแล้วก็ชนะ สามศูนย์ มีดาวรุ่งที่ชื่อว่าดอนเนล แมกนิลลี่นะครับ คนนี้อายุ สิบเก้า ยิงได้ สอง ประตู แล้วก็ทีมที่แพ้ชุดนี้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ย เชลซีเหลือเวลาอีกตั้งหลายวันนะครับ ก่อนจะแข่งแมตช์ต่อไปเจอสเปอร์ ตอนแรกมาเรสกาเขาก็วางแผนว่า ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หยุดแล้วกัน หยุดแล้วกันนะ พักผ่อนนะครับ แต่ว่าพอเจอฟอร์มซ้อมห่วยแตก แพ้ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ใส่ ยู สิบหก ผสมไป ก็เลยเรียกกลับมาซ้อมต่อเลยนะครับ นับเป็นการเตือนนักเตะโดยตรง แม้จะเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องเล็กๆก็ตาม นะ ทีนี้ครับใน account ต้นฉบับที่รายงานเรื่องนี้ก็คือ เอ่อ The Chelsea Sport นะครับ ก็มีคนไปถามเขาเยอะว่า ชุดใหญ่ของเราเนี่ยมีใครที่ลงเล่นบ้าง เขาก็บอกว่าก็น่าจะเป็นแก๊งที่ไม่ได้เล่นทีมชาติ น่าจะเล่นแมตช์นี้หมดเลย เขาตอบไม่ได้ครับว่าใครลง สิบเอ็ด ตัวจริงบ้าง แต่พวกดังๆที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาติก็จะมีพวกอ่ามาโลกุสโต เบอร์โนบาเดชิล โทซินอดาราบิโอโย โรเมโอลาเวีย เจดอนซานโช คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู แล้วก็รายชื่ออีกเพียบนะครับ ใครที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาติ ใครไม่ได้เห็นฟอร์มทีมชาติก็น่าจะเล่นแมตช์นี้นะครับ เอาจริงๆป่ะ ผมเห็นแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าไงอะหดหู่อะ แม่งคือต่อให้เป็นแก๊งที่ไม่ได้ไปติดทีมชาติแต่นี่ชุดใหญ่นะเว้ยแพ้เด็ก ยี่ ยู ยี่สิบเอ็ดกับ ยู สิบหก ศูนย์สามมันใช่เหรอวะ คือมันใช่เหรอวะเออนะครับทำไมมันถึงแย่แล้วก็ห่วยได้ขนาดนี้นะครับก็หวังว่าเรื่องนี้มันจะเป็นการเตือนสติขั้นรุนแรง ให้กับเชลซีนักเตะว่ามึงต้องคิดแล้วนะว่าเจอ ยู ยี่สิบเอ็ด ผสม ยู สิบหก มึงยังแพ้ ต้องแบบกระตือรือร้นต้องปลุกตัวเองขึ้นมาแล้วนะมาเรสกาเองก็เหมือนกันโอเคได้เรื่องความเด็ดขาดสั่งยกเลิกวันหยุดให้มาซ้อมกันต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ที่แพ้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่นักเตะอย่างเดียวกลยุทธ์วิธีการเล่นมันก็ต้องต้องต้องเอาไปวิเคราะห์เอาไปวิจารณ์เช่นกันนะครับก็หวังว่ามันจะเป็นบทเรียนล้ำค่าก่อนเกมลีกกลับมาเตะกันต่อนัดหน้าเราเจอสเปอร์ก็มันต้องควรพยายามเอาชนะให้ได้นะครับแต่ข่าวนี้เห็นแล้วก็แบบโอ้โหแล้วก็มีแต่ คนเข้ามาด่ากันเต็มที่ด่ากันยกใหญ่ <laughs> มันไม่ควรนะครับชุดใหญ่แพ้ ยู ยี่สิบเอ็ด ผสม ยู สิบหก แม่งเอ้ยเชลซีกูนะ อ่ะแต่อย่างน้อยครับบนข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับคือนี่ครับคนนี้เขากลับมาซ้อมแล้วครับมีภาพยืนยันว่าโคพาเมอร์กลับมาลงซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับก่อนจะเจอสเปอร์ในอีกหกวันข้างหน้า นอกจากพาเมอร์นะครับเราก็ได้เห็น Noni Madueke ด้วยครับนี่ก็กลับมาซ้อมแล้วเช่นกันนะครับทำให้เป็นข่าวดีนะเหลือเวลาอีกตั้งหกวันนะก่อนเจอสเปอร์นะครับก็น่าจะเรียกความฟิตกันได้แหละทั้งโนนี่ทั้งพาเมอร์ไหนจะมีนิโคลัสแจ็กสันที่กลับมาซ้อมก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็เรียกว่าเกมเจอสเปอร์มันน่าจะเป็น full team นะครับแต่ว่าที่ต้องห่วงความฟิตสักนิดนึงอ่ะก็คือคือเล่นได้แหละแต่อาจจะล้าหน่อยก็อาจจะเป็นเอนโซไกเซโดสโมสรบอกว่ายังไม่ได้ลงซ้อมเพราะว่าอยู่ในช่วงระหว่างเดินทางนั่งเครื่องบินกลับมาอังกฤษด้วยกัน ยิ่งกลับมาก็ยังพอมีเวลาพักนะครับก่อนเจอสเปอร์แต่ก็อาจจะล้ากับเพื่อนๆนิดหน่อยนะครับผมก็เลยคิดว่านัดเจอสเปอร์เนี่ย ถ้าเอา formation ที่ดูแล้วน่าจะ work ที่สุดเนี่ย ตัวรุกมันก็ต้องเป็นกองหน้าแจ็คสันกลางรุกมันก็ต้องเป็นพาลเมอร์ใช่ไหมคู่กลางก็เอนโซไกเซโดปีกสองข้างก็เลือกเอาซานโชโนนี่เนโต้สามคนนี้ถึงเวลาเอาเนโต้กลับมายืนปีกแล้วก็เลือกสองจากสามคนนี้ไปเออแบ็กซ้ายก็ กูกูเรย่าแบ็กขวาก็ริสเจมคู่เซนเตอร์โควิลยืนคนหนึ่งแต่จะยืนคู่ใครอันนี้ก็เป็นมาเรสกาตัดสินใจแต่โกอยากเห็นคนนี้บ้างนะ อยากเห็นคนนี้บ้างนะครับอ่ะนี่ก็คือสภาพทีมล่าสุดประมาณนี้นะครับพาเมอร์กลับมาโนนี่กลับมานับเป็นข่าวดีของเรานะครับทีนี้ครับอพอเราพูดถึง นักเตะกลับมงกลับมาเนี่ยนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แฟนเชลซีเชียร์ว่า อยากให้กลับมาเหลือเกินนะครับนั่นก็คือ ยอเย่เปโตวิชนะครับ ยอเย่เปโตวิชนะครับเมื่อคืนนี้เดี๋ยวเปิดสถิติอันนี้ให้ดูแยก นี่เลยนะครับเมื่อคืนนี้สตราบูกนะครับโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับชนะโอลิมปิกลียงสี่ต่อสอง ทำให้ตอนนี้นะครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับห้าของตารางคะแนนและตามหลังโควต้า ยู ซี แอล แค่แต้มเดียวแต่ว่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัดคนที่โดดเด่นแล้วก็มีคนชมกันเยอะครับดูครับเรตติ้ง แปดจุดเก้า ยอเย่เปโตวิชนะครับเซฟไปเก้าครั้งแล้วก็เป็นการเซฟในกรอบเขตโทษเนี่ยห้าครั้งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ให้สังเกตตรง goal prevented เนี่ยมันไม่ติดลบนะบวกมา ศูนย์จุดสี่สาม นั่นหมายความว่าจริงๆควรโดนยิงมากกว่านี้แต่เซฟได้ผมไปนั่งดู ไฮไลท์มาเรียบร้อยเก้านาทีนะครับโอ้โหเซฟมือเป็นพันละวันเลย แล้วก็ไอ้ลูกที่โดนยิงแต่ละลูกเนี่ยมันก็หมดสิทธิ์ครับลูกหนึ่งก็คือเซฟได้แล้วแล้วเพื่อนวิ่งช้าเลยโดนหม่งซ้ำเข้าไปอีกลูกหนึ่งจุดโทษนะครับก็หมดปัญญาทั้งสองลูกแต่ที่เหลือระหว่างทางเนี่ยเซฟสวยๆเยอะมากมีลูกหนึ่งจะโดนแบบหลอกยิง คือ cross แต่กลายเป็นวิถีบอลมันดีแต่ว่าไหวพริบดีมากนะครับล้มตัวไปบินปัดได้ นะครับก็ ต่างประเทศก็ชื่นชมกันเยอะว่ามันถึงเวลาหรือยังที่เราจะดึงยอเย่เปโตรวิชกลับมาใช้งานเองนะครับแล้วก็มีสัมภาษณ์จากปัสกาลเดอเมลชักนะครับคนนี้เป็นผอ.ฝ่ายเทคนิคของสตราบูกเขาชื่นชมเลยครับว่าตอนที่ไปกล่อมให้เปโตรวิชย้ายมาไม่ง่ายนะแต่ตอนนี้เปโตรวิชพัฒนาขึ้นเยอะมากเป็นผู้รักษาประตูที่สัมผัสบอลมากที่สุดในยุโรปแล้วก็เขาไม่รู้หรอกว่าเปโตรวิชปีหน้าจะอยู่ทีมไหนแต่ทีมไหนก็ตามที่ได้ใช้งานเปโตรวิชปีหน้าคือคุณจะมีผู้รักษาประตูที่เก่งมากนะครับนี่คือคำชมเลยนะครับ แล้วก็จริงๆอีกคนหนึ่งที่ต้องชมก็คืออันเดรซานโตสนะครับเมื่อคืนโขกนะครับทำประตูได้อีกแล้วนี่ก็ยิงเก่งเหลือเกินเล่นเป็นกลางเบอร์หกกึ่งเบอร์แปดนะแต่ว่าเติมไปยิงประตูเก่งนะครับทำให้ฤดูกาลนี้อันเดรซานโตสนะครับยิงเก้าจ่ายหนึ่งทั้งที่ตำแหน่งไม่ใช่เป็นตำแหน่งตัวรุกนะแต่ยิงเก้าจ่ายหนึ่งนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแก๊งสตราบุกนี่น่าสนใจนะครับจริงๆมีกองหลังดาวรุ่งที่เซ็นล่วงหน้ามาอีกคนหนึ่งด้วยก็เดี๋ยวดูกันครับว่าปีหน้าเปโตวิชจะกลับมาแย่งมือหนึ่งที่เชลซีได้ไหมอันเดรซานโตสจะทำได้ดีขนาดไหนในการสู้กับเอนโซแล้วก็มอยเซสไกเซโดนะครับ มาดูกันที่โจนาธานเดวิดครับ โจนาธานเดวิดเนี่ยมีรายงานจาก iNews นะครับสื่ออังกฤษนะครับบอกว่านิวคาสเซิลนะครับเข้ามาร่วมวงกับแมนยูสเปอร์เวสต์แฮมและเชลซีรวมไปถึงลิเวอร์พูลด้วยในการพยายามล่าตัวโจนาธานเดวิดกองหน้าของลิวซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ามีหกทีมที่ติดต่อกับเอเย่นเรียบร้อยเพราะว่านักเตะเป็นฟรีเอเย่นนะครับย้ายทีมได้ฟรีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับไปเช็คข้อมูลมา iNews เนี่ยเป็นสื่อเครือเดียวกับ Daily Mail นะครับยังบอกยากว่าแม่นมากน้อยแค่ไหนเพราะเขาไม่ได้ระบุชื่อคนรายงานชัดเจนส่วนผลงานปีนี้เนี่ยถ้าเอาในลีกเอิงนะครับยิงสิบสี่จ่ายสามนะครับแต่ว่าถ้าเกิดนับรวมทุกถ้วยทุกรายการ โจนาธานเดวิดนี่กดไปยี่สิบสามประตูห้าแอสซิสต์นะครับนับว่าไม่ธรรมดาน่าสนใจนะครับดีลนี้เนี่ยเป็นดีลที่เขาเรียกว่าไง คือถ้าดูค่าตัวมันคือเซ็นฟรีนะครับอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่หวือหวาแต่ถ้าเอาคุณภาพเนี่ยดูจำนวนประตูเนี่ย ยิงเยอะกว่า เชสโกยิงเยอะกว่าเลียมดีแลบที่มีข่าวกับเรานะ จริงๆถ้าเกิดสมมุติว่าเสียเอ็นกุนกูแล้วมันลงเอยกับโจนาธานเดวิดเนี่ยสมมตินะถ้าสโมสรไม่ไปเอาโอซิเมนไม่ไปเอาเยอเกเรสแล้วมาเอาโจนาธานเดวิด ผมก็รับได้นะคือโอเคว่าอ่ามันอาจจะฟินไม่ได้สุดขีดแต่ผมก็ยังมองว่าถ้าเป็นโจนาธานเดวิดเนี่ยมันเป็นเคสที่เข้ามาดวลแล้วก็แข่งกับแจ็คสันแบบตรงๆแล้วก็เคยเอาสถิติมาเปิดให้ดูหลายรอบแล้วครับว่าโจนาธานเดวิดเนี่ยมันฟอร์มคงเส้นคงวามาหลายปีมากยิงด้วยตัวเลขเฉลี่ยสูงแบบนี้มาต่อเนื่องหลายปีมากๆดูแล้วมันก็มีโอกาสเป็นของแท้อยู่เหมือนกันนะครับถ้าได้มาแบบฟรีเอเย่นก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมไม่ได้ติดขัดอะไรนะถ้า ถ้าเชลซีจะไปเอาโจนาธานเดวิดมาร่วมทีมนะครับ จากโจนาธานเดวิดครับเราไปดูกันที่ Noni Madueke นะครับมีข่าวว่าวิลล่าสนใจรายงานจากกิฟมีสปอร์ตนะครับก็ต้องกรองหน่อยนะครับเขาบอกว่าวิลล่ากำลังเป็นตัวเต็งในการแย่งล่าตัว Noni Madueke แล้วก็ตอนนี้วิลล่ากำลังมีความมั่นใจมากขึ้นเพราะเริ่มเชื่อว่าเชลซีอาจจะยอมขายนักเตะถ้าได้รับข้อเสนอที่ทำกำไรได้เล็กน้อยจากค่าตัวตอนที่ไปซื้อมาซึ่งเชลซีไปซื้อมาสามสิบล้านปอนด์นะครับ ฝ่ายแมวมองของวิลล่าเนี่ยมองว่าตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงเนี้ยเป็นโอกาสดีที่จะใช้ประโยชน์จากความที่นักเตะเชลซีหลายคนอนาคตไม่แน่นอน แล้วก็ไม่ได้มีแค่วิลล่าที่สนใจนิวคาสเซิลก็สนใจด้วยนะครับอยู่ในข่ายทีมเต็งล่าตัวโนนี่เช่นกันแล้วก็เป็นที่เข้าใจว่านักเตะเองก็พร้อมพิจารณาย้ายถ้าเกิดว่า ไปแล้วการันตีตัวจริงและถ้าเกิดอยู่กับเชลซีต่อแล้วมันไม่มั่นคงเรื่องโอกาสลงสนาม นะครับ ผมไปคำนวณตามกฎคุมการเงินมาให้ ตอนเซ็นโนนี่มาเนี่ย จนถึงตอนนี้นะครับเราลงบัญชีไปแล้วประมาณสิบล้านปอนด์ ถ้าค่าตัวตอนซื้อมาสามสิบล้านนะครับคือตอนเซ็นมาหลายสื่อก็บอก ยี่สิบแปดจุดห้า บ้างสามสิบบ้างอ่ะแล้วแต่ตีกลมๆสามสิบนั่นหมายความว่ามันเหลือค่าลงทะเบียนอีกยี่สิบดังนั้นถ้าอยากได้กำไรก็ต้องขายให้ได้เกินยี่สิบล้านปอนด์ถ้าเราขายได้ยี่สิบห้าก็กำไรห้าล้านสามสิบก็กำไรสิบล้านแต่โดยส่วนตัวผมนะผมมองว่าโอเคแหละโนนี่มันโดนเราบ่นเยอะก็จริงแต่ ผมว่าด้วยการที่ยังอายุไม่เยอะแล้วมันยังพอมี potential อ่ะพอเห็นว่าเล่นระดับพรีเมียร์ลีกได้สบายอ่ะถ้าไปอยู่ทีมอื่นๆ ที่ความคาดหวังแรงกดดันน้อยกว่านี้อาจจะการันตีตัวจริงแบบยาวๆเลยก็ได้เนี่ย ผมว่าดีลนี้ถ้าปล่อย ยังไงก็ไม่น่าขาดทุนครับ ผมว่ากำไรและคิดว่า เผลอๆถ้าขายอ่ะมันน่าจะได้สามสิบบวกด้วยนะด้วยการที่นักเตะก็เหมือนที่บอกไปฟอร์มมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วก็ ดูแววเล่นกับพรีเมียร์ลีกได้ผมว่าถ้าขายยังไงก็ไม่ขาดทุนแต่จะขายหรือเปล่าสิเออคืองี้
ถ้าขายขึ้นมาแล้ว เอสเตวาวิลเลียนสมมตินะ สมมติสมมตินะครับ ปีหน้า ปีกขวาเอสเตวากับเนโต้ทำได้ดี ปีกซ้ายสมมติถ้าเกิดเซนซานโชไว้คนหนึ่ง แล้วถ้าเกิดมูดริกโดนแบนยาวเซ็นปีกซ้ายตัวจริงมาอีกคนหนึ่งอ่ะมันก็จะเป็นปีกสองข้างข้างละสองคนรวมเป็นสี่คนจริงๆมันก็ยังพอนะถ้าซื้อปีกเพิ่มคนหนึ่งแล้วเซ็นซานโชมันก็ยังพออยู่นะครับรวมเอสเตวาเข้าไปแล้วแต่เราก็ยังไม่รู้ไงว่าน้องเอสเตวามาเนี่ยมันจะเป็นยังไงน้องจะมาถึงปรูดปราดเล่นดีเล่นเทพทันทีหรือเปล่าในมุมผมนะถึงจะบ่นโนนี่ค่อนข้างบ่อยแต่อยู่ก็ดีกว่าขาดเออก็เห็นเห็นกันอยู่ฟอร์มช่วงนี้นะครับมีก็ดีกว่าขาดถ้าในมุมผมนะคือถ้าข้อเสนอมันไม่แบบว้าว ถ้าข้อเสนอมันไม่ว้าวจริงๆอ่ะผมว่าเก็บไว้ spare ก่อน สักครึ่งซีซั่นว่าว่าเอสเตวามันแทนได้ไหมถ้าเอสเตวาดูแล้วมันของแท้ว่ะเล่นตัวจริงได้ว่ะเราปล่อยมกราไม่เสียหายเออผมว่ามันยังไม่ได้ make sure ไงว่าน้องมันจะปรับตัวเล่นกับพรีเมียร์ลีกได้ทันทีหรือเปล่าอ่ะก็เดี๋ยวดูกันครับว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ชั่วโมงนี้ก็กลับมาแล้วนะโนนี่ขอให้โชว์ฟอร์มดีๆแล้วกันนะครับเลิกหวงบอลพยายามส่งมากกว่ายิงบ้างแล้วจะดีขึ้นเยอะนะครับปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งปีกเหมือนกันแล้วคนนี้ก็โอ้โหถนัดเท้าซ้ายเหมือนกันด้วยครับโจวานนี่เกวนด้าอันนี้ก็เป็นการเขียนคอลัมน์จากเลียมชูมี่แล้วก็แจ็คแลงสองนักข่าวจาก The Athletic ยู เค เลียมเนี่ยเป็นสายเชลซีแจ็คแลงเนี่ยเป็นสายบราซิลกับโปรตุเกสเขาก็เขียนวิเคราะห์ถึงเกี่ยวกับโจวานนี่เกวนด้าที่เราไปเซ็นมาล่วงหน้าซึ่ง ไม่ได้มาซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า นะครับจะมาซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก เพราะฉะนั้นเอสเตวามาก่อนและปีถัดไปเป็นเกวนด้ามาแต่ว่าตำแหน่งก็ใกล้เคียงกันนะครับเล่นปีกเป็นหลักนะก็ปีกขวาได้ปีกซ้ายได้นะครับเล่นได้สองตำแหน่งวิงแบ็กเล่นได้แต่ถ้าเป็นฟูลแบ็กเลยไม่น่า work นะครับเขาบอกว่าเกวนด้าเนี่ยโอ้โหชีวิตวัยเด็กต้องบอกว่าลำบากอยู่เหมือนกันครับเอ่อย้ายมาอยู่โปรตุเกสกับคุณพ่อเนี่ยย้ายมาจากกินีบิสซามาอยู่กับคุณพ่อแล้วก็เดินทางไปซ้อมกับทีมท้องถิ่นนะตอนซ้อมเนี่ยสวมแค่แบบกางเกงยีนกับรองเท้าผ้าใบแล้วก็ตอนจะไปคัดตัวเนี่ยตอนแรกโค้ชไม่ไม่ให้มาซ้อมด้วยนะปฏิเสธนะแต่พอเห็นแบบซ้อมคนเดียวแล้วโชว์พรสวรรค์ดีอ่ะ ก็เลยลองให้มาทดสอบฝีเท้าเพิ่มเติมแล้วปรากฏว่าดีกว่าที่คิดมาก แล้วก็ทางเกวนด้าเนี่ยสร้างความ ว้าวให้กับทีมระดับเยาวชนก็เลยได้ย้ายไปอยู่กับเบนฟิก้าแล้วก็เปลี่ยนมาอยู่กับทางสปอร์ติ้งนะครับซึ่งพัฒนาอย่างรวดเร็วได้เล่นชุดใหญ่ของสปอร์ติ้งตั้งแต่อายุ สิบหก ทำประตูในถ้วยซุปเปอร์คัพได้รูเบนอาโมริมให้เป็นตัวจริงแล้วก็ยุคของโค้ชใหม่ต่อจากอาโมริมก็ยังเป็นตัวจริงอยู่นะครับโค้ชใหม่ก็ชื่นชมว่าฉลาดแล้วก็ตัดสินใจพื้นที่สุดท้ายได้ค่อนข้างแม่นยำ เกวนด้าได้รับคำชมมากมายไม่ใช่แค่เรื่องทักษะการเลี้ยงบอลที่รวดเร็วแต่ยังรวมถึงการอ่านเกมการจ่ายบอลพื้นที่สุดท้ายความหลากหลายในการเล่นตำแหน่งนะครับเล่นปีกก็ได้เล่นเบอร์สิบก็ได้แล้วก็หลายคนก็มองว่าไม่แน่เหมือนกันอนาคตอาจจะโดนปั้นไปเล่นเป็นกองกลางตัวรุกเบอร์สิบก็ได้นะครับทั้งสโมสรและทีมชาติเลยนะครับจะเป็นตัวหลักในอนาคตอันนี้คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์นะและเขาก็บอกว่าแม้เชลซีจะต้องจ่ายล่วงหน้าถึงสี่สิบล้านปอนด์แล้วก็มาปีหน้านู่นน่ะแต่เขาก็บอกว่า เด็กคนนี้มันมีแววจริงๆ มีการอ้างอิงคำสัมภาษณ์ของเตียโกเตเซราคนนี้เป็นโค้ชผู้ช่วยของสปอร์ติ้งเคยร่วมงานกับเกวนด้ามานาน เขาก็บอกว่าด้วยสไตล์ด้วย potential เนี่ยเขาบอกว่าเกวนด้าเนี่ย นะ มีความคล้ายลามินยาเมา แล้วก็ได้เดบิวต์ตั้งแต่ สิบหก สิบเจ็ด เหมือนกัน ยาเมาเล่นให้กับสเปนประสบความสำเร็จไปแล้ว ส่วนเกวนด้าเพิ่งถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติ ซึ่งโค้ชเตเซราเขาก็บอกเนี่ยเส้นทางคล้ายๆลามินยาเมาเลยก็แล้วเขาก็บอกว่าอนาคตนะเกวนด้าน่าจะเป็นตัวหลักของทีมชาติโปรตุเกสแล้วก็จะเป็นซูเปอร์สตาร์ในทัวร์นาเมนต์ ยู ซี แอล อ่ะจะจริงหรือไม่จริงก็เดี๋ยวมารอดูกันปี สองพันยี่สิบหก นะครับสำหรับโจวานนี่เกวนด้านะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งหนึ่งครับ ฝากนี่ด้วยนะครับ ใครก็ตามที่กำลังหาเกมสนุกๆนะครับ ไปโหลด Summoner War Rush มาเล่นกันได้เต็มที่เลยนะครับ การันตีว่าเกมสนุกแล้วก็ภาพสวยมากๆเลยนะ ฝากนี่ด้วยครับ ใครกำลังหายาดมดีๆไปจัดยาดมสมุนไพรตาเฮงๆกันได้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ด้านขวาไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ก็เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ ฝากโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ด้วยนะครับ นี่ก็เจ้าของเป็นแฟนเชลซี โรงเรียนดีส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้เต็มที่นะครับ รวมไปถึงนี่ด้วยครับ ใครกำลังหารถยนต์ดีๆไปจัดรถยนต์ Suzuki Swift กันได้เลยครับ การันตีว่าดีผ่อนเริ่มต้นไม่ถึง ห้าพัน บาท แถมกล้องหน้ารถฟรีด้วยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ มหาศาลเลยครับกับบรรดาเจ้าหน้าที่ทีมงานที่กำลังช่วยเหลือรักษาความปลอดภัยหรือว่าพยายามกู้เหตุการณ์ต่างๆอยู่นะครับเป็นกำลังใจกันให้เต็มที่นะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย